ใหม่ดาวิกาปัดนางเอกชวดเงินแสนเพราะผู้จัดการยันไม่ใช่ตนวอนให้กำลังใจพี่ก้าวไม่ทราบมือดีขุดเรื่องแฉ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงกันอีกเช่นเคยจ้า ช่วงนี้นางเอกสาวพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาจะขยับตัวไปทางไหนก็เป็นข่าวไปซะหมดค่ะ ล่าสุดมีข่าวเมาส์ว่านางเอกชวดเงินหลักแสนเพราะผู้จัดการส่วนตัวอีกแล้วจ้า หลายคนเลยพุ่งเป้าไปที่สาวใหม่ดาวิกา งานนี้เจ้าตัวออกมาแก้ข่าวที่งาน Men Health ค่ะว่าไม่ใช่ตนเองอย่างแน่นอน รับว่าได้เห็นข่าวแล้วค่ะ แจ้งว่าทุกครั้งที่ตนเองออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็สามารถนั่งเครื่องไปกับคนอื่นๆได้ ไม่มีการแบ่งแยกเป็นกรณีพิเศษค่ะ ส่วนที่มีคนออกมาแฉเรื่องนี้เนี่ยตนเองไม่ทราบค่ะ บอกว่ารู้สึกชินอยู่วงการนี้มีข่าวเป็นเรื่องปกติ ด้านพี่ก้าวผู้จัดการส่วนตัวก่อนหน้านี้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก สาวใหม่บอกว่ารู้สึกสงสารพี่ก้าวค่ะ เพราะมีเรื่องเครียดหลายเรื่อง วอนทุกคนให้กำลังใจค่ะ ในส่วนของ Instagram ยังไม่มีคอมเมนต์อะไรที่รุนแรง แพลนว่าช่วงปีใหม่เนี้จะพาคุณแม่ไปเคาน์ดาวน์ที่เบลเยียมค่ะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากสาวใหม่กันเลยดีกว่าจ้า
คือ <laughs> ตลกอย่างหนึ่งที่บอกว่า เป็นขอ first ในประเทศอะไรเงี้ยค่ะอันนี้น่าจะแบบพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่เราเพราะว่า เวลาไปทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็นั่งเหมือนทุกๆคนจริงๆแล้ว first คงไม่มีอะไรเงี้ยค่ะก็ เวลาไปทำงานต่างจังหวัดนั่งข้าง แบบประชาชนทั่วไปเลยนะคะอันนี้ก็น่าจะแบบพิสูจน์ได้ก็ขำๆเนาะคือที่จริงแล้วใหม่ ไปงานต่างจังหวัดค่อนข้าง ก่อนหน้านี้เยอะนะคะแล้วก็ คือที่จริงทุกคนก็สามารถล่วงรู้ได้อะบางคนยังนั่งข้างใหม่เลยก็นั่งไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะเครื่องบินปกติอะไรเงี้ยก็น่าจะชัดเจนแล้วล่ะอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเลยค่ะก็ ใหม่อ่านแล้วก็ ขำแล้วก็รู้สึกว่า ไม่มีใครเขา request first กันมั้งคะในประเทศ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่มันก็เป็นเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องปล่อยผ่านมันไม่ใช่เรื่องของเราอะค่ะใช่คือพอเราเจออะไรมาเยอะอะค่ะเราจะค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ มาอยู่วงการบันเทิงมา ไม่ได้นานมากแต่ก็ไม่น้อยอะนะคะดังนั้นใหม่รู้ว่าวิธีการทำงานเป็นยังไงแล้วก็ เราอยู่มาได้ค่อนข้างจะใช้เวลาคือค่อนข้างนานอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องปฏิบัติตนยังไงอะนะคะแล้วก็เราก็มองตัวเองทำงานไปอีก 10-20 ปีดังนั้นเราคงไม่ทำอย่างที่ใครๆบอกไม่คุยค่ะเพราะว่า ผู้จัดการหนูเขา คือสงสารนะเขาดูแลใหม่ดูแลเฟิร์นอย่างเงี้ยงานเยอะแล้วก็ต้องเขาก็ทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลองคิดดูว่าดิวลูกค้าดิวอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องปวดหัวพี่ก้าวมีเยอะแล้วใหม่ก็อยากให้เขาแบบว่า สบายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยขอกำลังใจจากทุกคนว่าบางทีอะไรที่มันไม่ใช่พี่ก้าวอย่างเงี้ยค่ะก็เอะอะก็หาว่าพอเป็นผู้จัดการปุ๊บแต่ที่จริงก็ดังนะ <laughs> เฮ้ยรับสมัครเด็กเพิ่มนะ น้องๆที่สนใจนะคะน้ำพาวแฟมิลี่นี่เข้าได้นะคะ ไม่มีนะคะหลังๆแบบ สิ่งแวดล้อมดีมากใน IG เราคือค่อนข้างดีมากๆก็ ทุกคนก็จะแบบ เริ่มมาใส่เขาเรียกว่าอะไรทุกคนเริ่มมาใส่ใจเริ่มมารู้ตัวตนจริงๆของเราจากแต่ก่อนอาจจะไม่สนใจว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เริ่มมาแบบลิงอย่างงู้นลิงอย่างนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็เริ่มแบบ เปิดใจแล้วก็คุยกับเรามากขึ้นแล้วเราก็คุยกับแฟนๆมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทำบุญกับพระในบ้านพาคุณแม่ไปเที่ยวค่ะ ใช่ก็เดี๋ยวให้เขาคือใหม่มีคุณแม่สองคนคือคุณแม่แล้วก็เป็นน้องสาวคุณแม่ซึ่งเลี้ยงมาแต่เด็กก็เดี๋ยวจะพาไปปล่อยแก่สักหน่อยก็คงจะแบบสนุกมากๆค่ะก็อยากให้เขา รีแลกซ์อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาใหม่มาทำงานเนี้ยเขาก็จะเป็นคนที่ไม่นอนเพราะรอใหม่กลับบ้านทุกวันอะไรเงี้ยก็จะคงจะให้เขาพักผ่อนให้มากๆช่วงปลายปีแล้วก็เปิดปีใหม่มาก็ลุยงานต่อ พาไปเที่ยวค่ะใช่พาไปเที่ยว เบลเยียมค่ะใช่
ก็ออกมาเคลียร์ข่าวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่านางเอกชวดเงินแสนเพราะผู้จัดการเนี่ยไม่ใช่ตนเองอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากให้ส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างค่ะ รับรองว่าส้มซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวฮอตให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยส้มซ่าบ๊ายบายไปก่อนนะจ๊ะ